สวัสดีค่ะ มาเลี้ยงจิ้งหรีดกันต่อนะคะเพื่อนๆ เช้านี้เรามาจัดบุฟเฟ่ให้กับจิ้งหรีดกักเรา ช่วงนี้กินเยอะค่ะอ่ะ ก็เลยทำการลงต้นกล้วยให้ ต้นกล้วยนี่สับชิ้นยาวเลยนะคะ อันนี้จะชอบให้ชิ้นยาวๆ เขาจะได้กินนานขึ้น แล้วก็เพิ่มพื้นที่เกาะพื้นที่อยู่อาศัยให้ไม่แออัดกันเกิน จะได้ไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้ง นะ แล้วก็อาหารเองให้คู่กันไปด้วยนะคะ วัยกักขึ้นอยู่กับ แต่ละสภาพอากาศด้วย อย่างช่วงนี้วัยกักอยู่ประมาณ ยี่สิบสาม บวกวันขึ้น เพื่อนๆก็สามารถหาพืชผักเสริมให้กับเขาได้ เพราะว่าวัยเนี้ย เขาจะเริ่มท้องอืด เนื่องจากเขากินหัวอาหารเยอะ บางทีอาหารไม่ย่อยนะ ก็จะทำให้แมลงเราตายได้ ฉะนั้นเราก็เสริมพืชผักด้วย ทีนี้ผักอะไรที่ให้ได้บ้าง ส่วนตัวน้านิดเน้นเป็น ที่เนื้ออ่อนๆนะคะ อย่างต้นกล้วยเนี่ย สับแยกแยกแยกหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้น ด้านในมันก็จะเป็นเนื้อที่เป็นนิ่มๆหน่อย เขาก็แทะได้กินได้ง่าย แล้วก็มีน้ำด้วยนะ ใบก็ให้ได้เหมือนกัน นะคะ แล้วก็ผักอื่นๆก็ให้ได้ด้วย เช่นใบมอน ใบ ชูรสนะคะ หลักๆนี้จะให้อยู่ประมาณนี้ แต่หากเพื่อนๆมีอะไรที่ต่างออกไป ก็ให้ดูว่าเนื้อเขานิ่มไหม เนื้ออ่อนไหม ดูว่าแมลงเราอ่ะจะแทะกินได้ไหมนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งระวังในเรื่องของสารเคมีปะปนมา เนื่องจากแมลงเราเป็นตระกูล แมลงนะ จิ้งหรีดเราเนี่ยเป็นตระกูลแมลง เขาไวต่อสารพิษ ไวต่อสารเคมีนะ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ตายได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ข้อควรระวังในการเราให้พืชผักอย่างเงี้ย อย่างนี้ให้บางทีก็เช้าเย็นเลย บางทีก็ให้รอบเดียว มันจะเกิดการหมักหมมของ ขี้จิ้งหรีดด้านล่างพื้นบ่อ จะทำให้เป็นแหล่ง เพาะเชื้อโรคหนึ่งละ สอง มันจะเกิดความชื้นเนื่องจากกินเยอะขี้เยอะ แห้งไม่ทัน มีความชื้นบวกกับอากาศร้อน ทำให้บ่อเกิดแก๊ส ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุของการตายของแมลงได้นะคะ ฉะนั้นให้เฝ้าระวังช่วงนี้ดีๆ เจ๊งไม่เจ๊ง กำไรไม่กำไร อยู่ที่ช่วงนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ คร่าวๆประมาณนี้ หากใครมีคำถามก็ช่องทางการติดต่อน้านิดที่หน้าจอได้เลยนะคะ